ยายจ๋าจ๋าหลานถามได้ยายตอบได้เสนอตอนสมาธิสั้นเพราะติดโซเชียลเื่อนเลื่อนเลื่นเดลื่อนเปิดดูซีรีส์นี้ดีกว่าโอ้ยนางเอกน่ารักะแต่นางเอกซีรีส์นี้คนเดียวกับเรื่องก่อนหน้านี้นี่นาเอ๊ะ เรื่องอะไรนะเออนึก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 เฮ้ยทำไมนึกไม่ออกละเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเปิดดูไปแองเฮ้ยทำไมช่วงนี้ลืมอะไรง่ายจังคิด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 ือที่เขาบอกว่าติดโซเชียลมากความจำจะสัน้นโอ้ยไม่มางโชคโชคมากินข้าวได้แล้วอย่าเพิ่งมากวนโชคได้ปะ โชคกำลังท่องแดนโลกโซเชียลกำลังหาความรู้พักนี้ทั้งอารมณ์แปลปรวนจำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะจจอยโถมันเป็นกระแสไม่ดูไม่ได้เด็กตกเทรนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูจุนจ้าหนูจุนมาดื่มนมได้แล้วค่ะจะเซ้าซีอะไรกับหนูจุนนักหนาคะคุณแม่ แต่เป็นอินฟลูเนียหน้าติดจอตลอดอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายลืมโน่นลืมนี่ฮนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นหลอดไฟคนแรกอ๋อ,อยายครับยายนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นหลอดไฟคนแรกคือใครครับจำไม่เปิดในหนังสือไม่เจอขอจำไม่ เปิดในมือถือค้นหาได้หรือเปล่าครับโอ้ได้สิจ๊ะจำไหมอ๋อเจอแล้วครับโทมัสเอดิสันนี่เองอะจำไมมคืนโทรศัพท์ให้ยายครับอ้าวใช้เสร็จแล้วเหรอจำไหมเอาไว้ใช้ต่อสิค้นหาอะไรจะได้สะดวกอะ จำไหม่หาในหนังสือก่อนก็ได้ครับแต่มันช้านะจำไมก็ยายเคยสอนว่าให้จำไม่หัดอดทนหัดมีสมาธิอะไรที่ได้มาง่ายๆก็จะลืมง่ายอีกอย่างหนึง่งจำไม่ก็ไม่ได้รีบอะไรนี่ครับยายก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจำไม่จะได้ไม่ติดโลกโซเชียลที่มันสะดวกรวดเร็วจนเกินไป แต่ถ้าอันไหนมันรีบเร่งและหาข้อมูลยากหรืออยากค้นหาความรู้ใหม่ๆมเราก็มาเอามือถือยายไปค้นหาได้นะจำไหม,มแน่นอนครับยายอขอบคุณนะคะถ่ายถ,ไถ,ไถ,ไถไ่ายถ่าถ่ายถหน้าเบื่อชะมัดบนๆบ,บนแล้วก็บน้รริงเส้าสีกวนใจม,มาอยู่บ้านยี่แ๋วดีกว่า บ่นเท่าคุณแม่เมตตาของหนูจุนโบ่นอะไรแต่เช้าเลยโชคหนูจุนก็น่าเบื่อไหมล่ะโชคอ่ะกำลังท่องแดนโซเชียลดูนอนดูนี่ดูการ์ตูนดูซีรีส์คลิปโน่นนี่มารบกวนให้โชคไปกินข้าวกินข้าวอยู่นั่นแหละโอยงดงิดชะมัดอุ้ยโชคอาร์เดียวกันล้วนๆเลยเนี่ย ดูจนกันลังไลสดูคลิปต๊อกต๊อกถ่ายช่องโน้นช่องนี้ก็โดนตามให้ดื่มน้ำมันแบบว่างุดหิดดำคันใจมากๆเลยอขอบใจ<ช>อ้าวทำไมต้องงุดหิดขนาดนั้นคะแม่กับปู่เป็นห่วงนะ,ะก็ะะะก็โชคกำลังหาความรู้จากโลกโอเชียลหาความรู้ หรือเปิดดูเล่นๆแบบไร้สาระบันเทิงไปเรื่อยเปื่อยนะเพื่อเพิ่มเติมความรู้สิครับแต่ยายว่าเราวางมือถือเงยหน้าคุยกันสนุกกว่านะคะวางปุ๊บก็หลุดโลกตกข่าวเลยนะครับยายแจ๋วแม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้เหรอทุกวินาทีเราต้องติดตามข่าวเสมอค่ะคุณยายชอบมาก<ห> นนลออนนิ้นทนะเลอะอะทำไมโลกนี้จะเห่ได้แบบนี้เนี่ย,อยเอาน้องหมาไปทิ้งแบบนั้นได้ยังไงนนเขาก็ไม่ได้กินน่ะว้าโลกมนนษย์วุ่นวายแบบหมดเลยบบนะจำไม่จำไม่ จดไว้จำไม่เป็นจำไม่แล้วเราใจท้อดีมากยายดีดีดนักวิทยาศาสตร์ก็ยายครับยัยมีขนมไหมอ่ะยายครับโชคเหวียายแจ๋วครับยายแจ๋วครับจำไมจำไม่ทำไมไม่สนใจเราเลยเนี่ยเป็นไงล่ะหนูจุนโชคเวลาไม่มีใครสนใจกลับรู้สึกยังไงบ้าง เราเข้าใจ,ใจแล้ว,ลวอ้เอางี้นะยายมีอะไรสนุกสนุก<ะ>ให้พวกเราลองทำกันเอาละเอามือประสาน<ม>ไว้ที่หน้าตักแล้วค่อยๆหลับตาหายใจเข้าหายใจออกพุดโทุดธอพุธเธอ ดจืนรู้สึกผ่อนคลายมากๆคะเนี่ยจริงตัวเบาๆล่องๆอไม่งุดงิดเลยมันเป็นการทำสมาธิสมา,สมาธิใช่แล้วจ้ะก,การทำสมาธิช่วยให้อารมณ์เราดีขึ้นมีสติมีสมาธิทำให้ไม่งุดหงิดเอาแต่ใจเด็กๆคะ อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาไม่สนใจคนรอบข้างเราอยู่ในโลกโซเชียลในเวลาที่จำเป็นก็พอคะ่ะให้เวลากับคนรอบข้างลองใช้ความพยายามและสมาธิให้มากกว่าที่เป็นอยู่อย่าอาศัยแต่โลกโซเชียลที่รวดเร็วและสะดวกเกินไปชีวิตเราจะได้ดีขึ้นคะ่ะ ากรู้จักท่านูน่ารักสบายลี่สไมลีทุกครั้งที่ไม่พอใจจำเอาไว้สายลี่ค่ะ